พบผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์เดลตาครอนรายแรกของไทย วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยข้อมูล การตรวจเฝ้าระวังติดตามการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ และติดตามสายพันธุ์น่ากังวลที่อาจพบจากผู้เดินทางเข้าประเทศในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผลการตรวจเฝ้าระวังแบบ เอ็น เอส พี Deletions ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า ราย พบว่าในภาพรวมสัดส่วนของ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนที่มีสัดส่วน สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อแยกตามกลุ่มพบว่าส่วนใหญ่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้ติดเชื้อในประเทศค่ะ จากการถอดรหัสพันธุกรรมแบบทั้งตัวของตัวอย่างในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันพบสายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า และลูกหลานของ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า มากกว่า สี่ร้อยหกสิบแปด ราย โดยพบว่า บี เอ็น จุดหนึ่ง และลูกหลานมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากกว่าสัปดาห์ก่อนถึง สี่ เท่าตัว การเพิ่มจำนวนที่รวดเร็วของเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์กลายพันธุ์มีความเป็นไปได้ของการเพิ่มจำนวนการติดเชื้อจนกระทั่งทดแทนสายพันธุ์เดิมที่กระจายอยู่ในพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้ยังพบสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่ง จำนวน สี่ ราย และ บี คิว จุดหนึ่ง จำนวน เจ็ด ราย สำหรับสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี หรือว่าเดลตาครอน ขณะนี้พบในประเทศไทยแล้วจำนวน หนึ่ง ราย ทั้งนี้สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี เป็นสายพันธุ์ลูกผสมของเดลต้ากับโอมิครอน บี เอ จุดสอง โดยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานพบสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี จากหลายประเทศ บนฐานข้อมูลสากล จี เซ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ทั้งนี้ยังไม่พบสัญญาณความรุนแรงของเชื้อที่กลายพันธุ์ แต่อาจจะทำให้มีการแพร่และติดเชื้อง่ายขึ้น โดยในรายของผู้ป่วยที่ตรวจพบสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี เป็นรายแรกของไทยนั้น ปัจจุบันหายเป็นปกติดีแล้วค่ะ